ดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้
เจ้าไป
ออกไปนอกครับ ออกไปหา กินข้าวกินน้ำก่อน พักเที่ยง มากับพี่ไก่ <laughs> เจ้าวาดเก่านะครับนี่ <laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ้งบรรยากาศสระบุรีครับผม สระบุรี โอ้ท้องฟ้าแจ่มใส สวยงาม เดี๋ยวนี้ก็มีเอ่อตำบลอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ตำบล
หน้าพระลาน
อย่างก็ หน้าหน้าพระลานตำบลหน้าพระลาน ผู้ใดเคยแวะมากะ มาเที่ยวได้ครับ
แหล่งหิน
เป็นแหล่งเอ่อ
อุตสาหกรรมหิน
อุตสาหกรรมนี่เบิ่งข้างหน้าครับโอ้พุ่นอ่ะ ระเบิดหินเลยครับ แร่หินแร่นี่ โอ้พุ่นอ่ะ เบิ่งใกล้ๆครับ โอ้เห็นพี่ โอ้พุ่นอ่ะ เป็นอุตสาหกรรม ระเบิดเขาระเบิดหิน
แมน
<laughs> อันนี้คนกะอัน บนนะครับโอ้บน เปิดเขาเป็นลูกๆ <laughs> นี่อันนี้คือโรงงาน โรงงานระเบิดหิน ที่เอาไปก่อสร้างไปอย่างนะครับ ก่อสร้าง ได้ <laughs> นะ นี่ก็ อยู่ใกล้ลพบุรีเนาะ
อ่าใกล้ลพบุรี
ลพบุรีใกล้ๆกันสระบุรีลพบุรีขวามือ
ขวามือไปลพบุรีซ้ายมือสระบุรี
ครับ นี่เราก็จะเข้าไปหน้าพระลานตำบลหน้าพระลาน หากินก๋วยเตี๋ยวหา ซื้อของครับ ตำบลหน้าพระลาน ซ้าย ซ้ายซ้าย
กรุงไทยคอมเพล็กซ์
อืม กรุงไทยใกล้ๆ หากินก๋วยเตี๋ยวบ่
ต้องขับแบบใจ
มอไซค์ สวนอะไรครับเนี่ยสวนพฤกษาเหรอ
ค่ะสวนพุทธศาสตร์พุทธแค
อืม
เอาแค่ดอกเดียว
มาขอดอกบัว
ค่ะลองเข้าไปดูทางนู้น
รถรถเข้าไปได้เนาะ
ค่ะเข้าไปได้แล้วก็จอดตรง ตรงทางนั่นแล้วก็เดินเข้าไปเที่ยว
ดอกบัวแดงเหรอวะนี่
ไม่ไงดอกบัว
เรามาถึงที่ไง
สวย ดอกบัวแดงก็ได้ใช่ไหม
นู่นสะพานนู่นสะพาน
ได้ไหมดอกบัวแดง
มาได้สวนพฤกษา หน้าพระลาน
เขาเรียกอะไรสวนพฤกษา
เกียรติสวนพฤกษา
ไปพี่น้องพาไปเบิง สวนพฤกษาหน้าพระลาน
เออเฉลิมพระเกียรติ
อืม
แหล่งแหล่งท่องเที่ยวหย่อนใจ
ครับ
นักเที่ยว
โอ้เห็ดงามเนาะ ห้ามปีน สวยสวยสวย พาขึ้นนี่ครับ <laughs> หน้าพระลาน เอ้ย <laughs> ไปไม่ได้ <laughs> นี่อะไรซุ้มไว้ให้เด็กเล่น <coughs> ซุ้มให้เด็กเล่น <laughs> มีเด็กน้อยคนเดียว <laughs> เอาได้ไหมล่ะพี่
โน่นไปสะพานนู้น
เอออยู่ใกล้สะพาน
มีอยู่มีอยู่ใกล้สะพาน
ขอดอกบัว เออมานั่งเล่นเนาะครับพี่น้องเนาะ มานั่งจีบสาว <laughs> ก็ได้ จัดสวนย่อมดีเนาะสวยงาม นี่ครับดอกบัวบัวหลวง ขอเพิ่นจักดอกไปมัดตาสัง มีหมกเอาบ่ละไปอยู่ไก่นั่นนะดอกนั้นพี่
ไกลต้องเอา
เอาไม้มาต่อย ไม้มาต่อยเอา แต่ถ่ายวิวให้เบิ่งครับโอ้งามครับ ส่วน เออสวยงามสวยงาม บัวสวยดี พามาดูสวน จัดนิทรรศการ ป่าต้นเมืองบ่ แม่นบ่ครับ <laughs> ป่าต้นเมือง พี่น้องดอกบัว อยากได้อยากได้อยากได้ <laughs> กระโดดลงไป <laughs> ดอกบัวดอกบัว กล้องผมมองไม่เห็นไกล ดอกบัวหลวงครับเนี่ยเขาเรียกบัวหลวง บัวหลวงบัวหลวง เดี๋ยวให้เขามา เอาให้ ขอเขา ถึงไหมน่าจะถึงอยู่โอ้ไม่ถึง
พี่ เอื้อมมาพี่ต้องเอื้อมมา เนาะ
กระโดดลง
แก้ผ้าลงให้เนี่ยจะน่าเกลียดไหมเนี่ย
ฮะ
ถ้าแก้ผ้าลงให้จะน่าเกลียดไหมเนี่ย
มันลึกไหมเนี่ยพี่
สี่เมตร
สมมติสี่เมตรอะ
พี่ลองเอื้อมดิ
มันก็ยาวเนาะมัน
ไม่ถึงโอ้
ไอ้รากมันยาว
นั่นน่ะไม้ไม้ไม้เป็นหินนั่นหักได้นะ ไม้ตายนั่นเนาะ นี่ก็ต้องเอา
<laughs> เดี๋ยวดอกบัวครับ
โอ้โห
โอ้ยเออ
ไปหมดเลย <laughs> ไปหมดเลย
ขาดแล้ว
เอากี่ดอกครับเนี่ย
ใจก็อยากได้นั่นแหละ
ได้สองเหรอ
คู่นี่แหละ อ่าคู่นั่นแหละ
ใจอยากได้สอง
แล้วมันก็อยู่ลึกแล้วเนาะ
<laughs> ขอดอกบัวสักดอกเด้อ นี่เป็นลงให้ครับ <laughs> ลงเอาดอกบัว <laughs> ได้แล้ว <laughs> หนึ่งดอกโอ้หักแล้ว หักได้ไหม
พอแล้วพี่
ดอกเดียวก็พอ สองดอก <laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> ผมยาวเลย
ถ้าพวกนี้ก็สวย
<laughs> ใช่ครับ ตูมตูมดี
เอาไหม เอาไว้เผื่อปะ
เอาเผื่อไหม
ไม่รู้อ่ะ นั่น
อุทยานเนาะ
อืม
โอ้มันเป็นแดดสะท้อน <laughs> แดดมันสะท้อนมองไม่เห็น อืม
ของพวกกรมป่าไม้
สวยอยู่ครับ อันนี้ของกรมป่าไม้มั้ง
อืม
สระบุรี
อืม สวนพฤกษาเขา
สวนพฤกษาสระบุรี
อืม เขาถวายในหลวงสมัยก่อนเขาทำถวาย
ครับ อืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฮ้ยมันไปใหญ่เลยนะเว้ยเฮ้ย
ฮะ เออ มัน มันออกทางไหนเนี่ย
เออเองมัวแต่สนุกสนานใหญ่เลยนี่
<laughs> เออ มาออกกำลังกาย
อืมอ๋อไปได้นี่
โอ้ ได้ในในเรื่องนะเออ
อ่า ได้งบประมาณเยอะพวกเนี้ย
เลี้ยวซ้าย ครับ
เจ้าหน้าที่มันก็นี่เห็นไหมเขาก็มาเด็กน้อยมาทัศนศึกษาเห็นไหม
อืมไม่เลยทัศนศึกษาเด็กน้อย
อ่าก็มาดูงานที่นี่ สวนพฤกษา
มาเที่ยวมาดูมาเล่นรถบัสมาเลยครับ
เห็นไหมนะ อ่าเด็กนักเรียน
รถบัส เด็กนักเรียนมา
อืม
ทัศนศึกษา
เออเห็นไหมเนี่ยเห็นแล้วพูดดิพูดดิเออเห็นไหม
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ครับ
เนี่ยนะเรามาได้โอ้โหเราได้เห็นด้วยเห็นไหม
ครับผม เออ ใช่
อืม